สามารถช่วยในการเติบโตของตลาดและพัฒนาสินค้าใหม่ๆเข้าประเทศนะคะ ในเชิงนโยบายเรื่องของส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยสามารถผลิตสินค้าที่ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ มันเลยเป็นที่มาของหัวข้อนี้ค่ะการพัฒนานวัตกรรมธุรกิจส่งออกสินค้ามะพร้าวเชิงสุขภาพสู่ประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็กรณีศึกษาคือเราปักหมุดไปที่ริยาดเลย นะคะ โดยที่วัตถุประสงค์สามข้อหลักๆก็คือเพื่อศึกษานวัตกรรมในการส่งออกไปที่กรุงริยาดนะคะแล้วก็ศึกษาความต้องการและนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์มะพร้าวเชิงสุขภาพรวมถึงพัฒนากลยุทธ์การส่งออกผลิตภัณฑ์มะพร้าวเชิงสุขภาพไปที่ริยาดเราเจาะที่ริยาดเลยนะคะ โดยที่เราตั้งสมมติฐานไว้หลายข้อเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความต้องการตลาดของผู้บริโภคความสำเร็จของนวัตกรรมการส่งออกเช่นด้านผลิตภัณฑ์ด้านการขนส่งภาคอากาศอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจนะคะ สมมติฐานด้านกลยุทธ์การตลาดแล้วก็สมมติฐานด้านความสามารถในการแข่งขันนะคะ ทีนี้คำถามที่เราจะใช้ถามในเรื่องของการวิจัยก็คือว่านวัตกรรมปัจจุบันเนี่ยในกลยุทธ์การส่งออกคืออะไรแล้วก็ต้องการความต้องการของผู้บริโภคในในในริยาดเนี่ยเขาต้องการสินค้ามะพร้าวเชิงสุขภาพแบบไหนนะคะแล้วก็ธุรกิจไทยสามารถพัฒนานวัตกรรมตรงนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ได้อย่างไรนะคะก็จะในเรื่องของกรอบการศึกษา